หมดปัญหาเรื่องการส่งงาน ส่งเสร็จเช็คได้เลย ผู้บริหารติดตามงานได้ด้วยตัวเอง ต้องดูในคลิปนี้
เรียนท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับผมและสวัสดีบุคลากรทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอของ Dear Jumper นะครับผมซึ่งอันคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงการส่งข้อมูลนะครับ การระบบการจัดส่งข้อมูลนะครับผม แล้วก็ระบบการติดตามข้อมูลนะครับผม ซึ่งกรณีตัวอย่างตัวนี้นะครับ เป็นกรณีของ ขอความอนุเคราะห์ในการจัดทำข้อมูลเพื่อจะทำระบบจัดทำสารสนเทศประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นหน้าที่ของผมโดยตรงที่ได้รับมอบหมายมานะครับผม เดิมทีเนี่ยปีที่แล้วเราทำกันก็คือเป็นสารสนเทศของมหาลัยนะครับ 2021 นะครับ ปีงบประมาณ 2546 นะครับผม อ๋อ64 ขออภัย 2564 นะครับผม นะครับ ตัวนี้ นะซึ่งข้อมูลภายในเนี่ยก็จะเป็นปีงบประมาณ 2564 นะครับผม ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลา 63 นะครับผม ถึง 30 กันยา 64 นะครับผม ก็จะเป็นข้อมูลเพื่อจะทำเล่มสารสนเทศนะครับ แล้วก็จะส่งไปแต่ละมหาลัย แล้วก็เป็นสารสนเทศเป็นข้อมูลให้กับมหาลัยเราด้วยนะครับผม เพื่อหน่วยงานไหนจะใช้ นะครับ แต่ คือเดิมทีอ่ะเราจะส่งเป็นเอกสารไปเป็นบันทึกข้อความแล้วก็มีเอกสารแนบไปให้แต่ละหน่วยงานกรอกนะครับ ให้แต่ละหน่วยงานทำซึ่งประสบปัญหาหนึ่งคือปัญหาการกรอกต้องไปพิมพ์ต้องไปเพิ่มอีก หรือปัญหาของการติดตามนะครับผมได้เอกสารไม่ได้เอกสาร แล้วก็ที่สำคัญคือปัญหาของผู้บริหารที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าไอ้ตัวนี้ส่งยังตัวนี้ยังไม่ส่งลูกน้องทำไปยังยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจัดทำระบบขึ้นมาเพื่อช่วยในการจัดส่งเอกสารนะครับผมอำนวยความสะดวกให้ผู้จัดส่งเอกสารแล้วก็ผู้บริหารได้ดูนะครับผม โดย ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้แสดงว่าทำข้อที่ 1 แล้วนะครับ ข้อที่ 1 คือการรับชมวิดีโอนี้นะครับผมก็คือ เป็นแนวทางนะครับ วิธีการในการทำข้อมูลและการจัดส่งข้อมูลนะครับผม นะครับ ตามลิงก์นี้ก็คือกำลังดูอยู่นี่นะครับผม ซึ่งอันต่อมาก็คือของการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับผม ก็จะมาข้อ 2 ครับการดาวน์โหลดแบบฟอร์ม number ก็จะเป็นรหัสนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยนะครับสารสนเทศบุคลากรเนี่ยก็จะเป็นของกจงานบริหารบุคคลนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีแค่1ไฟล์ครับข้างในหรือถ้าเป็น Excel ก็อาจจะมีหลายชีตนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับผม ผมยกตัวอย่างให้ดูครับผมนะ ของใครดีของ สภาก็ได้ครับ กรรมการบริหารสภานะครับผมยกตัวอย่างกรรมการบริหารสภานะครับผม หมายเลข11นะครับผมซึ่งก็ดาวน์โหลดได้ที่ Bitly นะครับผม MCRU /MCRU 64นะครับผม MCRU 64แล้วก็ NO แล้วก็11นะครับผมซึ่งก็ก๊อปไปได้เลยนะครับผม ซื้อ copy เสร็จแล้วก็ไปที่ วางที่ อินเทอร์เน็ตนะครับผม ธรรมดาเลยหรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับผม โอเค ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ระบบก็จะพาไปให้ดาวน์โหลดไฟล์นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นพวกคณะกรรมการพวกคณะกรรมการประจำสำนักคณะหรือคณะกรรมการต่างๆนะครับก็จะเป็นไฟล์ Word ซะส่วนใหญ่นะครับผมไฟล์เดียว ให้ทุกท่านนะดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับเป็น Word นะครับผม ชึบ โดยมากจะดาวน์โหลดไปที่ห้อง ดาวน์โหลดนะครับผม ชึบ สมมุติว่าไฟล์เนี้ยมีการแก้ไขสมมุติว่าผมแก้ไขเลขานุการนะครับจากอาจารย์อาคมนะครับ เป็นขส สจุด และ พีพัน กองตูมสมมุติมีแก้ที่เดียวนะครับอันอื่นผมไม่แน่ใจ มีแก้เดียวผมก็เซฟ นะครับผมเสร็จแล้ว เซฟอันนี้ก็พร้อมส่งแล้วอาจจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้ครับ ซึ่ง ตั้งชื่อใหม่เพื่อไม่ให้ท่านงงเองนะครับผม64ก็ได้ เซฟไปชึบ เสร็จแล้วก็ไปดูที่เอกสารเราเหมือนเดิมนะครับผม ข้อ3นะสามารถจะส่งเอกสารเนี่ยให้เรียบร้อยที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ที่ bit.ly mc 64 send นะครับผมก็ก๊อปไปเหมือนเดิม ซึ่งเป็น Google Form นะครับผม วาง ตรงนี้นะครับ วาง ชึบ Enter ไป ระบบก็จะพามา Google Form ในการดาวน์โหลดนะครับ ในการส่งข้อมูลนะครับซึ่งในตัวนี้ก็จะบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของสถิตินะครับหรือเรื่องของสถิติให้นับตั้งแต่1ตุลา63ถึง30กันยา64ก็คือปีงบประมาณ63นั่นเองแต่ถ้าเป็นปีการศึกษาก็2564นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นการนับวันที่ เช่นข้อมูลณวันที่ ก็ให้เอา1ตุลา64ก็ได้นะครับผม โอเค ทีนี้ก็กรอกข้อมูลซึ่งจะเป็นอีเมลของ ภายในหรือภายนอกก็ได้นะครับผมเอาภายในก่อนก็ได้ยกตัวอย่างเช่น C C A I R O R O D B O O เลือกสังกัดนะครับ อันนี้ทำงานให้สภานะครับ ก็ลองเลือก ก็เลือกไปที่ งานสภา นะครับ งานสภา งานสภานะครับผม เสร็จแล้วผู้รับผิดชอบก็สมมุติว่าเป็นพี่หญิงแล้วกันครับ สมหญิง อันนี้เผื่อมีปัญหาอะไรผมจะได้ติดต่อถูกคนนะครับ ว่าใครเป็นคนดำเนินการนะครับผม ส่วน ข้อมูลที่ส่งเมื่อกี้เราดูได้ครับหมายเลข 11 นะครับ ซึ่งดูได้ยังไงก็กลับไปดูไฟล์เมื่อกี้เรานะครับ ไฟล์เราจะ number 11 นะครับ กรรมการสภา 64 เราก็จะไปที่ชึบ ไฟล์ นะครับ เลือกไฟล์ในเครื่องนะครับผม แล้วก็อันนี้ในห้องดาวน์โหลดนะจะอยู่ในห้องดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็เลือกไฟล์กรรมการสภา 64 อันนี้ที่เราแก้ไขแล้ว นะครับผม Open แล้วก็อัปโหลด อัปโหลดเสร็จเรียบร้อย ไฟล์ไม่ได้ใหญ่ครับ ทีนี้ท่านจะสามารถสำเนาเอกสารได้นะครับผม สำเนาตัวที่ส่งเนี่ยกลับไปที่อีเมลของท่านเองนะครับ ซึ่งเมลก็คือเมลที่ใส่ข้างบนนี่แหละ นะครับ หรือจะไม่สำเนาก็ได้นะครับ ผมสำเนาไป แล้วกดส่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง กดส่งเรียบร้อยนะครับ ท่านบางหน่วยงานอาจจะส่งมากกว่าหนึ่ง อาจจะมีการขอมากกว่าหนึ่งชิ้นงานนะครับ ผมก็อาจจะส่งคำตอบเพิ่มได้อีกนะครับ หรือ ไปดูผลนะครับ การส่งนะครับ อย่างที่บอกครับที่เราเคยมีปัญหาว่าส่งแล้วถึงไม่ถึงส่งผิดอีเมลหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็มาดูผลได้เลยนะครับ เช็คผล ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ติ๊กถูกให้นะครับผม อันอื่นก็ยังไม่ได้ติ๊กนะ เดี๋ยวผมจะลองส่งอีกสักอันนะครับผม นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของสำนักส่งเสริมนะครับ มีงานอยู่ 5 งานนะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกได้ดูว่าเอาเมาส์ชี้ดูได้ครับว่างานอะไรที่ ยังไม่ส่งสมมติว่าเป็น จำนวนนักศึกษาแล้วกัน สารสนเทศเรื่องจำนวนนักศึกษา นะครับของสำนักส่งเสริมนะ ก็ไป ชึบ จริงๆก็จะบอกเลขอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นี้ จำนวนนักศึกษาน่าจะเป็น 39 ถ้าผมจำไม่ผิดขออนุญาตเปลี่ยนไป 39 แป๊บนึงนะครับ 39ชึบชึบชึบซึ่ง 39 เนี่ยจะเป็นเรื่องของจำนวนนักศึกษานะครับผมแต่ตั้งแต่อนุบาลเลยก็เป็นจุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง ของสาธิตมัธยมนะครับ เป็นจุดสองแล้วก็จุดสามเป็นนักศึกษาจุดสามนะครับ จุดสี่เป็นบัณฑิต โทษที ถูกแล้วจุด4เป็นบัณฑิตครับไปที่บัณฑิตวิไลนะครับผม แล้วก็จุด5ไม่มี จุด5ไป น่าจะเป็นกองพัฒนะครับอันนี้ผิดเดี๋ยวต้องแก้ไขนะครับผม ก็จำนวนนักศึกษาจุด3นี่ก็ได้นะครับผม โอเคก็ copy ตรงนี้ไปนะครับผมเป็น393 copy ไปวาง เช่นเดิมนะครับอันนี้เป็นไฟล์ Excel ซึ่งสังเกตดีๆที่ผมให้เวลาเพิ่มขึ้นเป็น2สัปดาห์นะครับผมก็คือ 39.3 ตัวนี้ มันจะมีข้างในอีกนะครับว่าเป็นชีตอื่นนะครับ เช่นอย่างนี้ครับอันนี้ก็คือใส่ข้อมูลป.ตรีมาได้เลย นะครับ อันนี้ใส่ข้อมูลของป.ตรีด้านนี้นะครับผม แล้วป.โท ป.เอกเป็นของบัณฑิตด้านนี้นะครับซึ่งเราไม่ใส่เลยนะเพราะอันนี้เป็นไฟล์ที่ผมแชร์มานะครับผม ไฟล์ที่ผมแชร์มานะครับผมก็ให้ทุกท่านดาวน์โหลดไป เผื่อมีคนแก้ไปแก้มาได้นะครับผม ดาวน์โหลดเป็น Excel มาปึ๊บ เปิดไฟล์ขึ้นมา สักครู่โอเค เมื่อได้ไฟล์อย่างนี้แล้วนะครับผมก็จะสังเกตดูครับอันนี้เป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะครับผมที่ท่านส่งมาแล้วเราลงในเล่มสารสนเทศปี64ไปแล้วนะครับผม ก็อันนี้เป็นข้อมูลเดิมนะ อย่างนี้ก็เพิ่มเป็นของ64ไปด้วยก็ได้นะครับ ระดับปริญญาตรีก็ใส่ข้อมูลมานะครับว่าแต่ละคณะมีเท่าไหร่นะครับส่งเสริม สมมุติว่าใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมก็เซฟไป นะครับผมทีนี้การจัดส่งก็ทำเช่นเดิมนะครับผม ไปที่ send ซึ่งเป็นตัวเดิมนั่นแหละครับตัวเดียวกันนะครับผม ตัวเดียวกันนะครับ เป็นฟอร์มส่งนะครับใน Google Form ส่งไป อันนี้เป็นเมลส่วนตัวก็ได้ครับ mzoe012@gmail.com เลือกหน่วยงานก็เลือกหน่วยงานของท่านตัวท่านเองนะครับ ถ้าเลือกหน่วยงานกับเลือกเอกสารไม่ตรงกัน การเช็คข้อมูลจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นของส่งเสริมวิชาการโอเค ผู้จัดส่ง นายศักดิ์ชัยก็ได้ นะครับ ที่เอแล้วนะครับ ชาวหง เมื่อกี้ห้วยหงทองอันนี้ชาวหงสานะครับเลือกเอกสารจำนวนนักศึกษา39นะครับผมเมื่อกี้นี้ ซึ่งจะเป็น 39 จุดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมให้เลือก 39 เป็นสารสนเทศนักศึกษาไปเลยนะครับใช้ได้เหมือนกัน รวมกันไปครับเพราะผมต้องเอาไป cleansing ข้อมูลเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันรวมเป็นตัวเดียวกันนะครับ แนบเอกสารไป ชึบ เอกสาร 39.3 ตัวนี้นะครับผม 39.3 ตัวนี้ นะครับ เปิด อัปโหลด รอวิ่งแป๊บนึงนะครับรออัปโหลดแป๊บนึงชึบโอเคเต็มเรียบร้อยก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมนะครับ จัดส่งนะครับหรือเป็นเมลส่วนตัวไม่ส่งก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อเก็บไว้ดูนะครับผม เลือกจะส่งไปก็ได้ครับกดส่งปุ๊บ โอเค คลิกไปเช็คข้อมูลดูนะครับปุ๊บ โอเค ข้อมูลก็จะถูกเช็คแล้วก็ อยู่ตรงนี้ครับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม สารสนเทศนักศึกษานะครับผม ของสำนักส่งเสริม อันนี้สำหรับผู้บริหารสำหรับเข้ามาดูได้นะครับผมหรือ ผู้ส่งข้อมูลก็สามารถเช็คตัวเองได้ว่าส่งถูกส่งไม่ถูกส่งแล้วไม่แล้วนะครับข้อมูลถึงทางกองแผนแน่นอนนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดผู้บริหารเข้าไปดูใน ไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บแผนได้นะครับผม เว็บแผน คือ แผน นะครับ เว็บแผนตรงนี้นะครับ plan.mcru.ac.th นะครับผม ก็จะเข้ามาในตรงนี้นะ แล้วก็ชึบ เมนูนี้นะครับ ตรวจสอบข้อมูลการระบบการจะส่งเอกสารนะครับกรณีกขอข้อมูลเพื่อทำสารสนเทศของปีงบประมาณ 2565 นะครับผม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะไปที่เดิมนั่นแหละครับไปที่การเช็คข้อมูล นะครับตรวจสอบข้อมูลว่าเรียบร้อยแล้วหรือยัง มีตรงไหนตกหล่นอยู่ สามารถเอาเมาส์ชี้ได้นะครับดูว่าตัวไหนยังขาดอยู่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ย้ำสุดท้ายนะครับผมก็คือถ้าเป็นข้อมูล เกี่ยวกับกรรมการหรือเป็น Word เนี่ยที่พิมพ์ไม่เยอะผมจะขอข้อมูลวันที่ 26 นะครับผมแต่ถ้าเป็นข้อมูลจำนวนหรือสถิติเนี่ย ต้องมีการรวบรวมข้อมูลก่อนเช่นข้อมูลฝ่ายอาคารข้อมูลของจำนวนนักศึกษาเนี่ยผมจะขอวันที่ 7 ธันวานะครับผม ซึ่ง ถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับติดต่อผมได้นะครับที่ไพโรจน์นะครับ 1039 นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นแนวทางในการจัดส่งข้อมูลนะครับระบบจัดส่งข้อมูลที่ผมทำขึ้นนะครับผม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ